สารสำคัญที่มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวทวนนิดนึงว่าสารสกัด 8 เซียนสมุนไพรจีนของเราที่ดูแลปอดแล้วก็ <coughs> ในระบบทางเดินหายใจเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ลูกแพรอ่อนตุ๋นนะคะ ที่เป็นนางเอกเลยนะคะ อันดับแรกเลยคือ ลูกแพรอ่อนตุ๋นนะคะ เขาก็จะเอาไป ทำการ ตุ๋นก่อนนะคะ ขั้นตอนการผลิตของเขาก็คือเขาจะเอาลูกแพรอ่อน ลูกแพรดิบนั่นเอง แล้วก็เอาไปตุ๋นนะคะ ตุ๋นแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาสกัดนะคะ สกัดแล้วก็มาบดแห้งนะคะ เพื่อให้ได้สารนะที่แบบเข้มข้นมากนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังจะมีเก๊กฮวยนะน้ำผึ้งนะคะ honeysuckle นะคะสะระแหน่ นะคะ แล้วก็หล่อฮังกล้วย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเก๋ากี้ นะคะ เก๋ากี้แล้วก็ ยอดชาอู่หลงนะคะ 8 เซียนของเราตรงนี้นะคะเลยไป search เพิ่มเติมนะคะว่าลูกแพรอ่อนตุ๋นของเราเนี่ยนะคะ มี สารอะไรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพปอดบ้างนะคะ ปรากฏว่าไปพบว่านะคะ จะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า chlorogenic acid ค่ะนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อปอดมากๆเลยนะคะ ต้านการอักเสบแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ <coughs> ของสารตัวนี้นะคะ เขาไปลดการอักเสบค่ะ เขาป้องกันความเสียหายต่อเซลล์ในปอดได้ด้วย แล้วก็มีงานวิจัยอันนี้อ้างอิงจากงานวิจัยเลยนะคะ คุณสมบัติการต้านอักเสบของเขาของสาร chlorogenic acid เนี่ยมีฤทธิ์ต้านอักเสบที่ช่วยลดการเกิดการอักเสบในเนื้อเยื่อปอดนะคะ ซึ่งการอักเสบเนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคปอด เช่นโรคหอบหืดนะคะ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ แล้วก็สารนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบ ลดความเสียหายของปอดได้ คุณสมบัติอันที่2นะ เขาจะป้องกันเซลล์ปอดถูกทำลายนะคะ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระของ chlorogenic acid เนี่ย <coughs> ช่วยป้องกันเซลล์ในปอดจากการทำลายของอนุมูลอิสระที่เกิดจากการสัมผัสกับมลพิษทางอากาศ เขาจะป้องกันนะคะ ปกป้องปอดจากการทำลายของอนุมูลอิสระที่เกิดจากการสัมผัสมลพิษทางอากาศนะคะ มลพิษทางอากาศเราก็รู้กันดีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่ สารเคมีนะคะ ท่อไอเสียจากรถยนต์นะคะ รวมทั้ง PM 2.5 นะคะ เขาก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดเรื้อรังนะคะ อันนี้ข้อที่2นะคะ ข้อที่3ก็คือลดความเสี่ยง ของโรคระบบทางเดินหายใจ จากการศึกษานะคะเขาพบว่า chlorogenic acid เนี่ยมีฤทธิ์ต้านจุลชีพและไวรัสบางชนิดค่ะ ที่จะช่วยลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โอ้โห คือแบบฟังตรงนี้แล้ว คือไม่กินไม่ได้อะ ไม่ดูแลไม่ได้เลยอะคนที่เป็น <coughs> มีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราหายใจเอาสารอะไรเข้าไปบ้างนะคะเราหายใจเอาอะไรเข้าไปบ้างเพราะอะไร อย่างควันรถเนี่ยมันยังมีกลิ่นถูกไหมคะ มันยังมีกลิ่นมีสีมีเป็นเขม่าวควันออกมาแต่ PM 2.5 นี่คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเรากำลังสูดดมอะไรเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็น่ากลัวนะคะ แล้วก็มีการศึกษาก็คือว่าตัว chlorogenic acid เนี่ยมีฤทธิ์ต้านจุลชีพด้วย ต้านไวรัส ต้านแบคทีเรียบางชนิด ที่ช่วยลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดสุขภาพในปอดนะคะ แล้วก็ป้องกันการเสื่อมสภาพของเนื้อเยื่อปอด ตรงนี้สุดยอดมากเลย คือเขาออกแบบมานะ ให้ดูแลปอดโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวไพรัสแพร์ของเรานี้นะคะ เขาจะเข้าไปปกป้องนะคะ ไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อปอดที่ถูกทำลาย ทำให้ปอดมีความยืดหยุ่น และมีประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนก๊าซได้ดีขึ้น จึงช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพปอดได้ในระยะยาว ว้าวเลยอะว้าวไหมอะโอ้แบบคืออ่านตรงนี้นะ ไม่กินไม่ได้อะทำให้เราต้องค้นคว้าเพิ่มเติม สารตัวที่สอง เซียนตัวที่สองก็คือเก๊กฮวยเรานั่นเองนะคะ <coughs> ที่เราจะคุ้นเคยกันนะคะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ คนสมัยโบราณเขาก็จะเอาดอกเก๊กฮวยเนี่ยนะคะ ไปต้ม แล้วในเก๊กฮวยอ่ะเขามีสารอะไร ตรงนี้แหละที่มาแกะสูตรกันนะคะ เราจะได้รู้มากขึ้นนะคะว่า8เซียนของเราเนี่ยประสิทธิภาพแค่ไหนนะคะ ในดอกเก๊กฮวยมีสารสำคัญหลายชนิดที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะนะคะต่อระบบทางเดินหายใจค่ะ สารที่สำคัญและมีประโยชน์ในดอกเก๊กฮวยก็คือสารฟลาโวนอยด์นะคะ สารฟลาโวนอยด์ในเก๊กฮวยเช่น อะพิจีนีน ลูทีโอลีนนะคะ ลูทีโอลีนมีคุณสมบัติต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจ ทำให้การหายใจสะดวกขึ้น ลดการระคายเคืองในลำคอ โอ้ สุดยอดมากนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสาร chlorogenic acid ด้วยนะคะที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ สาร chlorogenic acid เนี่ยก็มีฤทธิ์ต้านอักเสบ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยซึ่งป้องกันเซลล์ ปกป้องเซลล์นะคะในระบบทางเดินหายใจ จากการทำลายของอนุมูลอิสระ และลดการอักเสบทำให้ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และ แบคทีเรียที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ว้าวเลยนะคะ สารตัวที่ 3 ในเก๊กฮวยก็คือไซนาริน ไซนารินเนี่ยหลายคนก็จะรู้จักแล้วนะคะว่าเขาจะเป็นสารที่มีคุณสมบัติต้านอักเสบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ด้วย นะคะ สารตัวที่ 4 ในดอกเก๊กฮวยนะคะ ก็คือเบต้าแคโรทีนนะคะเบต้าแคโรทีนก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ปกป้องเยื่อบุทางเดินหายใจ นะคะ จากการติดเชื้อและการระคายเคือง จึงมีส่วนให้ระบบทางเดินหายใจแข็งแรงขึ้นรู้แบบนี้นะ เราไปต้มดอกเก๊กฮวยกินก็พอหรือเปล่า คือหลายคนนะคะที่เขาต้มดอกเก๊กฮวยนะเขาก็ยังป่วยอยู่นะคะ นั่นก็คือมันต้องมีความเข้มข้น มีระดับความเข้มข้นเนี่ยที่สูง พอสมควรนะคะ แล้วการรวมตัวกันของเซียนทั้ง 8 เนี่ยเขาจะไปเสริมฤทธิ์กันค่ะนะคะ กินแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ อาจที่จะหายช้า เวลาคนที่ป่วยหรือว่าไม่สบายในระบบทางเดินหายใจเนี่ย คือมันหายใจไม่โล่งอะเนาะ พอหายใจไม่โล่งเนี่ย เขาก็อยากที่จะหายไวๆใช่ไหมคะ ป่วยแล้วนะคะ หายไวหรือหายช้าดีกว่า นะคะ ถ้าเกิดว่าหายไวมันก็จะดีกว่าใช่ไหมคะ เพราะถ้าเกิดหายช้าเนี่ย เชื้อโรคเขาอาจจะเข้าไปหลบซ่อนได้นะคะ ในมุมใดมุมหนึ่งของปอด หนีเขาเรียกว่าหนีการจับกุมของระบบภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นการที่เรามีสารต้านเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็จะช่วยให้เขาหลบหนีได้ยาก นะคะอันที่ 4 ก็เมื่อกี้ที่ได้บอกไปก็คือเบต้าแคโรทีนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริม ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ปกป้อง เยื่อบุทางเดินหายใจ จากการติดเชื้อการระคายเคือง ซึ่งมีส่วนช่วยให้ระบบทางเดินหายใจแข็งแรงขึ้น นะคะอันที่ 5 นะคะ มีวิตามินซีค่ะ เก๊กฮวยมีวิตามินซีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น ลดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจนะคะ สารตัวที่ 6 ใน ดอกเก๊กฮวยนะคะคือสาร ฟีโนลิกค่ะ สารฟีโนลิกเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการลดอาการแพ้นะคะลดการอักเสบซึ่งมีส่วนช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล หรืออาการภูมิแพ้ในระบบทางเดินหายใจ ว้าวเลยว้าวเลย ว้าวมากเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะยังไม่พอนะคะแบบโหคนที่คิดค้นเอาสารทั้งหลายนี่คือสุดยอดมาก ข้อที่7นะคะไอสารตัวที่7ในดอกเก๊กฮวยก็คือสารโพลีฟีนอลโพลีฟีนอลมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและต้านอักเสบช่วยลดการระคายเคืองและการอักเสบในระบบทางเดินหายใจแล้วก็ยังเสริมสร้างความแข็งแรงให้ระบบภูมิคุ้มกันด้วยเรามาดูเซียนตัวที่3กันนะยอดชาอู่หลงนั่นเองนะคะยอดชาอู่หลงเนี่ย มีสารสำคัญอะไรบ้างที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพปอดและระบบทางเดินหายใจ นะคะเขาจะช่วยดูแลปกป้องปอดนะคะสารตัวที่1ก็คือ โพลีฟีนอลนะคะโพลีฟีนอล ในชาอู่หลงเนี่ยมีโพลีฟีนอลเช่น คาเทชิน ทีอะฟาลินนะคะซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยปกป้องเซลล์ในปอดจากการทำลายของสารพิษต่างๆสารพิษจากอากาศสารพิษจากควันบุหรี่และก็สารพิษอื่นๆนะคะไอระเหยบางอย่างก็มีสารพิษเช่นกันนี่แหละมันจะเป็นสารพลาสติกสีดำที่เวลาโดนความร้อนนานๆนะคะผ่านการล้างผ่านการขัดอะไรเนี่ยนะคะ ตรงนี้มันจะเสื่อมสภาพนะคะสารเหล่านี้มันจะหลุดออกมาได้พอเวลาที่มันโดนความร้อนแล้วมันก็จะมีไอระเหยเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเราอาจจะมองข้ามไปก็ได้อันที่สองก็คือฟลาโวนอยด์นะคะในชาอูหลงนะคะก็จะมีสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเคอร์ซิทินนะคะเคอร์ซิทินและลูทีนนะคะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและก็ต้านภูมิแพ้ช่วยลดการอักเสบในปอดหลอดลมและบรรเทาอาการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ ว้าวสุดยอดมากนะคะตัวที่3คือกรดอะมิโนทีอะนีนนะคะ ทีอะนีนเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยลดความเครียด และเสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคและมลพิษที่เข้าสู่ปอดได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังลดการอักเสบในเนื้อเยื่อปอดด้วย นะคะตัวที่4นะคะตัวที่4ในชาอู่หลงนะคะยอดชาอู่หลงนะคะก็จะมีสาร E G C G นะคะมีประสิทธิภาพสูงนะคะแล้วก็ปกป้องการอักเสบการเสื่อมสภาพของเซลล์ ของเซลล์ในระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่สัมผัสกับมลพิษ หรือควันบุหรี่ทั้งมือหนึ่งมือสองเป็นประจำนะคะ แล้วก็สารตัวนี้คือ EGCG จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคปอดเรื้อรังด้วยค่ะ นะคะ ตัวที่5นะคะก็จะมีวิตามินซีแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆนะคะ ก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นะคะ ตัวที่6คือแทนนิน แทนนินนะคะเป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ไวรัสนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะกรณีที่ติดเชื้อที่ปอดและหลอดลม เป็นยังไงบ้างคะ นี่ผ่านไป3เซียนแล้วนะคะ เซียนตัวที่4คือเกากี้นั่นเองนะคะโกจิเบอรี่นะคะ คนโบราณเขาก็เรียกว่าเกากี้นะคะ ตัวแรกในเกากี้ก็คือเบต้าแคโรทีนค่ะนะคะ สีเขาสีแดงขนาดนี้นี่คือไม่ต้องบอกเลยนะคะ อะไรที่เป็นแดงเป็นส้มเนี่ยจะมีเบต้าแคโรทีนสูงมากนะคะ เบต้าแคโรทีนเขาก็จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ปกป้องการเสื่อมของเนื้อเยื่อปอดค่ะ ปกป้องเยื่อบุผิวในระบบทางเดินหายใจนะคะ จากการติดเชื้อ นะคะ แล้วนอกจากนี้เบต้าแคโรทีนก็ยังเป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระที่ลดความเครียด ของโรคปอดเรื้อรังด้วย นะคะ และนอกจากนี้เขาก็ยังมีโพลีฟีนอล มีฟลาโวนอยด์นะคะ ป้องกันการทำลายเซลล์ปอดนะคะ จากสารพิษ จากควันบุหรี่ จากควันต่างๆนะคะ ลดการอักเสบและเสริมความแข็งแรงให้กับเนื้อเยื่อปอดนะคะ มีวิตามินซีด้วยนะคะ ก็วิตามินซีก็จะช่วยต่อสู้กับเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจได้ดีขึ้นนะคะ ตัวที่4นะคะ ตัวที่4ในเกากี้นะคะ สารตัวที่4ในเกากี้คือลูทีน และซีแซนทีนนะคะโหสุดยอดมากเลย เห็นแล้วแบบอยากกินมากนะคะ ลูทีนและซีแซนทีนเนี่ย ที่พบในเกากี้ก็จะปกป้องนะคะทำหน้าที่ปกป้องเนื้อเยื่อปอดจากอนุมูลอิสระนะคะ ลดการ ก่อการอักเสบในระบบทางเดินหายใจนะคะ ก็จะลด นะคะโรคปอดเรื้อรังได้นะคะ นอกจากนี้ตัวที่5นะคะก็ยังมีกรดอะมิโนค่ะ เกากี้จะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่สำคัญก็คืออาร์จินีนนะคะ แล้วก็โพรลีนนะคะ ซึ่งช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อ และฟื้นฟูระบบทางเดินหายใจ นะคะ ช่วยให้ปอดทำงานได้ดีขึ้นและลดการติดเชื้อด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน A นะคะ วิตามิน A ก็จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะเยื่อบุทางเดินหายใจนะคะทำให้ระบบทางเดินหายใจ โล่งโปร่ง สบายขึ้นนะคะ ลดอาการภูมิแพ้นะคะ ลดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจนะคะ นอกจากนี้นะ ยังมีตัว anti inflammation compounds นะคะ เขาก็จะมี คุณสมบัติต้านอักเสบ ที่แบบว่า รวมๆกันนะคะ แล้วก็จะช่วยให้หลอดลมโล่งขึ้นนะคะ ลดการอักเสบ ลดการระคายเคือง ทำให้การหายใจสะดวกขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ซีเรเนียมค่ะ ซีเรเนียมเป็นแร่ธาตุที่เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคปอดและการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โอ้โห คือ สุดยอดมากนะคะ เก๋ากี้นี่ ไม่ใช่สวยแต่รูปนะ จูบก็หอมด้วยนะ จูบก็หอมด้วยนะคะ เก๋ากี้ไม่ใช่สีสวยอย่างเดียวนะคะเซียนตัวที่ 6 ของเราวันนี้นะคะ คือหล่อฮังก้วยค่ะหล่อฮังก้วยหรือผลไม้เขาเรียกว่ามังฟรุตนะคะ เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการแพทย์แผนจีนมานานแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมนะคะช่วยอาการที่เกิดขึ้นกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เขาจะมีประโยชน์มากมายเกี่ยวกับปอดเลยนะคะ ดูแลสุขภาพปอดนะคะ สารสำคัญในหล่อฮังก้วยนะคะอันแรกก็คือสารไมโครไซต์นะคะ ไมโครไซต์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ต้านการอักเสบ แล้วก็ต้านการติดเชื้อ ลดการอักเสบในปอดและระบบทางเดินหายใจนะคะ นอกจากนี้ไมโครไซต์ยังให้ความหวานตามธรรมชาติ แต่ไม่มีแคลอรี่อันนี้แหละนะคะทำไมถึงเลือกมาเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของไพรัสแพร์ของเรานะคะ จึงไม่ส่งผลกระทบต่อ ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยนะ สุดยอดมากเลยก็คือเขาจะได้รสชาติที่หอมแล้วก็หวานกลมกล่อมแต่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ อันต่อไปนะคะ ของหล่อฮังก้วยนะคะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะนะคะ ก็ปกป้องปอดแล้วก็ช่วยให้ระบบทางเดินหายใจดีขึ้นนะคะ ลดการทำลายล้างนะคะ ของอนุมูลอิสระที่ส่งต่อปอดได้นะคะ ก็ป้องกัน โรคปอดเรื้อรัง แล้วก็ป้องกันการเสื่อมสภาพของเนื้อปอด ซึ่งเกิดจากมลพิษทางอากาศ ว้าว ตัวที่ 3 ที่อยู่ในหล่อฮังก้วยนะคะ ก็คือสารฟลาโวนอยด์ค่ะ สารฟลาโวนอยด์ในหล่อฮังก้วยเขาจะลดการอักเสบบรรเทาการระคายเคือง ในระบบทางเดินหายใจ เพิ่มความแข็งแรงให้กับระบบภูมิคุ้มกัน นะคะ ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจได้ดีขึ้น ก็ยังมีสารต้านอักเสบ มีวิตามินซี และนะคะ มีแพคตินค่ะ แพคตินนะคะ เขาก็จะช่วยลดการระคายเคืองในลำคอนะคะทำให้หายใจสะดวก ส่งเสริม การสร้างสมดุลในระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่5เนาะคะ นะคะ ตัวที่5นะคะ เซียนตัวที่6ของเราเป็นอะไรเอ่ย ดอกสายน้ำผึ้งนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่า honeysuckle นะคะ เขาก็เป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาจีน มานานแล้วนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติต้านอักเสบนะคะ ลดการติดเชื้อนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารที่พบในดอกสายน้ำผึ้งนะคะ ก็ได้แก่ chlorogenic acid นะคะ เมื่อกี้ก็ได้เกริ่นไปแล้วนะคะ ป้องกันการอักเสบ ลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ปอดในระบบของเซลล์ในระบบทางเดินหายใจ ลดการอักเสบในหลอดลมนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคปอดเรื้อรังด้วย นะคะ สารตัวที่2ในดอกสายน้ำผึ้งก็คือ ลูทีโอลีน นะคะ ลูทีโอลีนเป็นสารฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบต้านการแพ้ นะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ ลดอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล อาการไอ จามนะคะ ลดอาการหลอดลมตีบในผู้ที่มีปัญหาโรคหอบหืด โอ้นะคะ สารตัวที่3นะคะในดอก สายน้ำผึ้งนะคะ ก็คือสารซาโปนินค่ะ ซาโปนินนะเป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ซาโปนินในดอกสายน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็ ช่วยขยายหลอดลมด้วยค่ะ นะคะ นอกจากการต้าน อักเสบแล้วเขายังช่วยขยายหลอดลมทำให้การหายใจสะดวกขึ้น โอ้โห ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ สารตัวที่ 4 ในดอกสายน้ำผึ้งนะคะ ก็คือกรดเฟอรูริก นะคะ กรดเฟอรูริกเนี่ยนะคะ เขาจะ ปกป้องเซลล์ปอด ลดการทำลายปอดนะคะ ลดการทำลายเซลล์ปอดจากมลพิษนะคะ และอนุมูลอิสระนะคะ กรดเฟอรูริกเนี่ยยังช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจด้วย นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีฟลาโวนอยด์นะคะ มีเคอร์ซิทีนนะคะ ที่ลดการ แพ้นะคะก็คือจะลดอาการภูมิแพ้ลดการระคายเคืองในหลอดลมนะคะทำให้การหายใจสะดวกขึ้น ว้าวสุดยอดมากนะคะตัวที่6ก็คือแทนนินนะคะเขาจะมี สารต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะคะลดการติดเชื้อในลำคอและหลอดลมนะคะ ตัวที่7นะคะตัวที่7คือกรดคาเฟอีกนะคะก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันต้านอักเสบด้วยนะคะทั้งหมด7ตัวนี้เป็นสารดีๆที่มีประโยชน์อยู่ในดอกสายน้ำผึ้งนั่นเองนะคะเซียนตัวที่7ก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง น้ำผึ้งนะคะโอ้โหทุกคนรู้จักน้ำผึ้งเป็นอย่างดีนะคะช่วยบรรเทาอาการไอนะคะเหมือนกับที่ทุกคนหลายๆคนเอาน้ำผึ้งมาผสมมะนาวนะคะ แล้วก็ลด บรรเทาอาการไอนั่นเองลดการระคายเคืองในลำคอนะคะนอกจากนี้ก็ยังช่วยลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบนด้วยนะคะการดื่มผสมน้ำอุ่นๆนะคะก็จะทำให้ชุ่มคอและลดอาการไอได้ดี ข้อดีข้อที่2ของน้ำผึ้งนะคะคือต้านอักเสบในระบบทางเดินหายใจเพราะว่าในน้ำผึ้งมีสารฟลาโวนอยด์และกรดฟีนอลิกส์นะคะก็มีคุณสมบัติต้านอักเสบลดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจนะคะในหลอดลมในเนื้อเยื่อปอดทำให้การหายใจสะดวกขึ้นนะคะนอกจากนี้เขาก็ยังต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัสด้วยนะคะ ในน้ำผึ้งมีสารที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะและไวรัสนะคะชื่อไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจหลอดลมและปอดด้วยนะคะลดอาการภูมิแพ้นะคะเพิ่มความชุ่มชื่นลดการระคายเคือง สารตัวต่อไปนะคะคือสะระแหน่หรือมิ้นท์นะคะเป็นสมุนไพรนะคะตัวสุดท้ายนะคะเป็นเซียนตัวที่8นะคะที่มีสารสำคัญหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพปอดและระบบทางเดินหายใจนะคะเช่นเมนทอลนะคะเมนทอลเป็นสารที่ให้กลิ่นหอมเย็นเป็นสารสำคัญในสาระแหน่ที่ทำให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้นนะคะทำให้ลม หลอดลม ขยายตัวด้วยนะคะลดการคัดจมูกลดการหายใจติดขัดนะคะเมนทอลก็ยังช่วยบรรเทาอาการไอแล้วก็ลดการเจ็บคอได้ด้วยนะคะนอกจากนี้ในสาระแหน่ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเช่นฟลาโวนอยด์นะคะก็จะปกป้องเซลล์ ในระบบทางเดินหายใจจากการทำลายของสารพิษ อนุมูลอิสระนะคะหรือเชื้อโรคได้เขาก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะนอกจากนี้สะระแหน่เขาก็ยังมีกรดโรส มารินิกโอ้ชื่อเพราะเนาะ กรดโรสมารินิกนะคะในสะระแหน่เนี่ยเขาก็จะต้านอักเสบค่ะต้านการแพ้ บรรเทาอาการในระบบ ทางเดินหายใจเช่นการจามคัดจมูกการระคายเคืองในลำคอนะคะกรดโรสมารินิกนะคะก็ยังลดการหดเกร็งของหลอดลม ในผู้ที่เป็นโรคหอบหืดได้ด้วย นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน A นะคะก็จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพเยื่อบุทางเดินหายใจ ได้นะคะมีฟลาโวนอยด์มี peppermint oil นะคะก็ลดระคายเคืองลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อของหลอดลมนะคะทำให้เกิดการหายใจที่สะดวกขึ้นน้ำมันเพอร์มินก็ยังสามารถเป็นสารระเหยนะคะลดการคัดจมูกน้ำมูกไหลได้ อันนี้ก็คือรายละเอียด สารสำคัญดีๆนะคะใน8เซียนของเราค่ะแกะสูตรกันเลยอ่ะแกะส่วนผสมกันเลยนะคะว่าแต่ละเซียนของเราเนี่ยประกอบไปด้วยสารอะไรแล้วก็มีประโยชน์ยังไงดีแค่ไหนเราจะได้ไปบอกต่อกันได้นะคะการที่เราเสริมสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลาย เนี่ยนะคะมันจะไปเสริมฤทธิ์กันการกินตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะคะอาจจะเห็นผลช้าหรือไม่เห็นผลเลยนะคะอย่างวิตามินก็เช่นกันนะคะ เขาก็จะต้องมีตัวที่ทำงานประสานกันเช่นกันนะคะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมของเราถึงต้องมีถึง8เซียนนะคะสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ